สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เรามารู้จักข้าวโพดและประโยชน์ของข้าวโพดกันนะคะ ข้าวโพดคือธัญพืชที่มีรสหวาน อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B แร่ธาตุและเส้นใยอาหาร เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ การรับประทานข้าวโพดมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าที่คุณคิดนะคะ เรามารู้จักประวัติของข้าวโพดกันสักนิดนะคะ ข้าวโพดเป็นธัญพืชที่ปลูกกันมากว่า 4,500 ปีแล้วค่ะ ข้าวโพดถูกนำเข้ามาปลูกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ตอนนั้นปลูกเพื่อเป็นอาหารของพระเจ้าแผ่นดินเพียงอย่างเดียวค่ะ ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้เริ่มนำข้าวโพดมาปลูกเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของข้าวโพดกันนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ บำรุงสายตา ในข้าวโพดมีโปรวิตามิน A ช่วยลดอัตราการเสื่อมของลูกตา แล้วก็ป้องกันการเป็นโรคต้อกระจกตาค่ะ 2 นะคะ รับประทานข้าวโพดสามารถต้านมะเร็งได้ค่ะ เมื่อรับประทานข้าวโพดต้มหรือปิ้งนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งปอด เส้นใยในข้าวโพดยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ป้องกันโรคท้องผูกด้วยนะคะ 3. ช่วยบำรุงผิวพรรณ ข้าวโพดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ในข้าวโพดจะช่วยให้ผิวพรรณของเราไม่เหี่ยวย่นเปล่งปลั่งและดูสดชื่นค่ะ 4. ป้องกันโรคหัวใจ ในข้าวโพดมีโฟเลตและวิตามิน B ในข้าวโพดจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ ป้องกันเส้นเลือดถูกทำลายและทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตเป็นปกติค่ะ 5. ลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ ในข้าวโพดจะมีไทอามีน วิตามิน B1 ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งร่างกายได้รับเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดความเสื่อมที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ลงได้ค่ะ 6. ควบคุมเบาหวานและความดันได้ จากผลการวิจัยพบว่าการรับประทานข้าวโพด ช่วยให้อาการของผู้ป่วยเบาหวานชนิดไม่พึ่งอินซูลิน หรือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 ดีขึ้นค่ะ และช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต ส่งผลดีต่อการหลั่งฮอร์โมนในร่างกายให้มีความสมดุล และยังช่วยป้องกันโรคเครียดได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้เราหารับประทานกันได้ง่ายๆแล้วนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อก็มีขายแล้วค่ะ นอกจากเราจะนำข้าวโพดมาต้มหรือปิ้งแล้วยังทำเมนูอื่นๆ เมนูขนมหวานได้อีกนะคะ อย่างเช่นที่พี่กู๊ดยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เช่นข้าวโพดคลุกมะพร้าวอ่อนค่ะ เต้าส่วนข้าวโพด แกงบวชข้าวโพด น้ำนมข้าวโพดก็มีขายอยู่ทั่วไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลต่างๆจากหมอชาวบ้าน ภาควิชาพืชไร่นา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และในท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย